จริงดอกกุาพอจเอาเลยกู้ดอกเ้หไว้กวางเชียงกันมันเพลอมันปอมไลยอย่างตัวหนึ่งกันร้อยดอกเข้ใกล้ควงกันร้อยเพื่อไม่กันร้อยคุยแคี้ตีวีเป็นตเรืองกันหมกมืดเปลี่ยนวนนั้นร้อรชาวเมืองเราแกติดดินคนใหญ่้ฮัลลังคนก็ว่าชาวเมืองเราแก่เล่นยะเล่มึงเล่งกูป่าจ่าริมอย่างลืมนัวเป็นป่าทาพอคุณรมกับแ เป็นปราชานรักของบารโรว์ไม่ใช่ปราชยานะเทวาเกเป็นคนที่านจะพูดเลยกว้างกระดังเป็นธิกิจเทวเกเป็นคนใจดีใจดีที่สุดใจลูกน้องอีกินไรเอาไรก็ดูเลยหมดแถมมาเที่ยวกับเมียท่านเมียเกไม่ต้มก็เป็นนางเมืองกันได้พวกจอดแจ๊ดจอดแจ๊ดจอดแจ๊ดต่เป็นเมียกูแล้วกว่าฟ้าแล้วตัวกูรักตายเลยใจขอาไรกูง่ายหมดเลยกู ไห้เต่งตาเป็นรอดเป็นไรกูจ่าโจเกเองก็สอยกี่ปลิกี่ตายเออเดี๋ยวแจงปลกเดี๋ยวนี้นะให้หม่เลยจนะนุ่นุย่ะครับนุ่นุยวยดูแลซาฟีกันด้วยนะคะถ้าความประองคเราจาเตปราดไปมีแม่ไม้หรือไปติดปันเจ้าเจ้าที่ไหนนุ่นุยขะนุ่นุยโตมาฉันเลยทีไ้รางวัลรางละหนึ่งพันบาทขอบคุณครับ เราทําธุรกิจรวมกันออกมาเนาะคนหน้ารอยนะคือคูจะเป็นคนหนาแม่ไม้ตถึงเมื่อเป็นคนตัวบอกนะคุณไม้คูณบาดครับทุกมาทั้มุรกิดเพลดนู่นหนุ่ยมีไรตัวอาฉันแต่ออนะคะครับเลขเบอร์โตของไหนนู่นหนุ่ยนี่เลขไรอ่ะกะกองพราะมันมีจองเบอร์ก็กดใจจังเบอร์กดจงเบอร์เลยค่ะครับมีเบอร์ไรมั้งอะก็มีเบอร์เขากับเบอร์ไม้ เบอร์เก่านี่ชุนไรอ่ะชุนปนเลยก็หอมเดี๋ยวบอกแกอยบอกว่าอยากโตไปดิเดี๋ยวเบอร์ไม่นี่ชุนไรอ่ะค่ะชุนเป็นเรื่องงานทริปกุญญทริปก็รำเหลือมเดือเบอร์เปลืองวิตาที่นี่ในนู่นหนูสัญญาว่าดูแลสามีฉันนะคะขับผมดูแลไงเองการไปในครั้งนี้ใครจะเป็นว่านาใครจะเป็นลูกน้องในการเดินทางนะคะ ปนเนียกับคนเก่นัทกับเป็นวันหน้าคนโบ้เป็นลูกน้องให้เต็งกูจะตายปน้ำคุณจะตะั้มปน้าอหญ่หัวชัดอะไรเอ้ยแต่ไม่จบความจบกับ็อกชัดอะไรไม่จบความจบกับโลกกันตายปิดแม่ม้ํานผมมานับนาปิดหัวปิดชัดอะไรไม่จบความจบกับโลกยอมจงมือโลวเงิ้นในโรงเรียนก็เก่งว่าจงรักษาความสะอาด ใจรู้ว่านายนุ่นุยนี่เป็นคนแก่งเยี่ยมมากเลยนุ่นุยเยี่ยมมากอย่างเยี่ยมมากแรงกับร่างอีปังไม่ร,รู้เบอรใดทีน่นี้ต่อไปนี้นุ่นุยเป็นหัวหน้าประชาราชครับนายเตียงเป็นลูกน้องนะคะพระเจ้าค่ะ <c oughs> คนเป็นหัวหน้านี่นะจะนายินเดือนเป็พันบาทขอบคุณครับ ตึงหลบนองกันเลยว่าวัานอาจะในเบิดห้านะคะขอบคอุณมากครับไระกูก็แล้ว